สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับอาหยีอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็มีออเดอร์จากทางไกลนะครับผม วันนี้นี่มีออเดอร์ส่งไปเกาหลีใต้นะครับผมนะครับ พอดีมีลูกค้าสั่งให้ไปส่งเกาหลีใต้ผม วันนี้ก็มี แฮเมโต้สี่กระปุกนะครับ ผมก็เลยแถมแชมพูแฮเมโต้ให้เขาไปนะครับผมนะครับ ช่วงนี้เนี่ย ผมมีโปรนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 1 มกราเนี่ย ถ้าใครสั่งไฮเมโต้หรือ ไฮเมโต้ธรรมดา4กระปุก ผมแถมแชมพูให้ฟรีนะครับ แชมพูมูลค่า 490 บาทนะครับ แชมพูไฮเมโต้นะครับผม นะครับ ถึงวันที่ 1 มกรา2565 นี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวยังไงผมมาแพ็คของก่อนนะครับ
ครับก็บอกเลยผมอายุครับผมตอนนี้ก็เมื่อแต่เป็น100นะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมก็ไปส่งมาแล้วนะครับผม ส่งไปเกาหลีใต้นะครับ ก็ส่งได้ที่ ไปรษณีย์เท่านั้นนะครับผม ส่งที่อื่นไม่ได้นะครับผม ก็รอบนี้ก็ส่งไปเกาหลีใต้ก็ส่ง แบบ EMS นะครับผม EMS นี่ก็น่าจะประมาณ 10-15 วันถึงนะครับ อาจจะสงสัยนะครับว่า EMS ส่งไปเกาหลีใต้กี่บาทนะครับ ก็มันขึ้นอยู่ที่น้ำหนักด้วยนะครับ รอบนี้เนี่ย เขาคิดราคา 990 บาทนะครับผมนะครับ ยังไงก็รอรับนะครับ ลูกค้าที่เกาหลีใต้นะครับผม ถ้าใครมี อยากจะได้สินค้าแฮร์เมตโต หรือนีโอแฮร์ก็สั่งอาหยีได้นะครับ พร้อมที่จะส่งให้นะครับผมแม้จะอยู่ต่างประเทศก็ตามนะครับผม เดี๋ยวยังไงก็พบกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ